กดโซโล่หน่อยครับสักเกม
เอา หัวไป
อ่ะกดโซโล่สักเกมงั้นพวกคุณไปเล่นก่อนไป ห่วยเอ้ย อีสัตว์ หมดหัวดอ อ่านเกมเป็นเล่นง่ายขึ้นคลิปนี้ผมจะมาสอนการอ่านเกมแบบช็อตต่อช็อตเนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากผมจึงจะทำการหยุดคลิปและอธิบายทีละช็อตเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายขึ้นและสามารถนำไปปรับใช้ขณะเข้า fight จังหวะนี้ผมบาดเจ็บนะครับเลยต้องถอยมาตั้งหลักก่อนแต่ผมไม่เลือกดักตรงหัวมุมบันไดหรือในห้องเพราะเป็นจุดที่โดนระเบิดนะครับโถมได้ง่ายทำให้เรามีโอกาสแพ้สูงมากๆผมจึงเลือกถอยไกลหน่อยเพื่อให้ศัตรูนะครับปาระเบิดเช็คมุมบันไดและบริเวณหน้าห้อง ระหว่างรักษาตัวนะผมก็คิดแผนถัดไปรอไว้เลยในจุดที่ผมอยู่เสียเปรียบมากๆเพราะเป็นจุดที่ต่ำกว่าศัตรูแถมมีมุมโผล่มายิงเราได้เยอะเกินไป ผมจึงเลือกที่จะย้ายไปอีกห้องนึง เพื่อให้รับมือกับศัตรูง่ายขึ้นเก็บเสียงเท้าของตัวเองด้วยปุ่มย่อง เช็คจำนวนของศัตรูด้วยคลื่นเสียงบนหน้าจอ ฟังเสียงเท้าว่ามีคนกระโดดลงมาไหม วางเป้าระดับอกหรือหัว เข้าเป้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ เช็คตำแหน่งและจำนวนของศัตรู ศัตรูอยู่หน้าห้องกระจกและกำลังปาระเบิดลงมา ปาระเบิดไล่เพื่อไม่ให้เขาดักบันได ย้ำไปอีกหนึ่งลูกเพื่อศัตรูบาดเจ็บหรือหูอื้อ
จัดไปวิ่งใส่แล้วตาหน้า MK14 ผมจะได้เห็น
ได้ คนดูสั่งลุยวะเฮ้ย นายจะขัดได้ไงล่ะ ก็ไปกันเลยสิวะ
ไปชาร์จมัน
ได้ครับได้ครับ น่าอยู่ฝั่งห้องผอ.แล้ว แล้วกูสวนไงมาดิ ตั้งป้อมรอเหรอน้อง ก็กูสวนไงมาดิเอา มีอีกไหมไอ้งามไส้ มันไปไหนวะ ถ้าอยู่ห้องนั้น ต้องอยู่ ฝั่ง แล้วกูสวนไงมาดิ ปล่อยไม่เถอะ โอ้โห มึงหน่วงเหนื่อยมาจากบ้านเลยเหรอ
ไอ้สัส